น้ำนี่ แถบชายคลอง แม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ อันนี้คือเจดีย์พระศรีสุริโยไทย นี่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วที่มองเห็นไกลๆนั่นวัดกษัตตานะคะ สะพานวัดกษัตตาค่ะ ตุ้มสูงไม่ดูนิดนึง มีสะพานด้วยนะคะ มีสะพานด้วย โอเค มาดูน้ำกันค่ะ วันนี้ Mae Tum มารายงานเกี่ยวกับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นเยอะไหลอย่างแรงเลยค่ะ ไหลแรงมาก โอ้ดูมวลน้ำ ความเชี่ยวของน้ำนี่ค่ะ ใส่น้ำกระแสน้ำไหลแรงมากค่ะ ไหลแรงมากนะคะ ไหลแรงมาก ขึ้นไวมากเมื่อวันที่ยี่สิบสอง Mae Tum มาถ่ายคลิป ฝั่งวัดกษัตตาเนาะทำคลิปช็อตไปอันนั้นน้ำยังไม่มากขนาดนี้นะคะโหวันตกใจ ทางที่ทำงาน Mae Tum โทรมาถามก็มีแล้วก็ไลน์มาถามก็มีนะคะ ว่าน้ำน้ำขึ้นเป็นไงมั่งน้ำเยอะไหมเพราะว่า บ้านตุ้มนี่ถือว่าใกล้คลองที่สุดแต่ก็ไม่ถึงกับใกล้มากนะคะ ก็เลยออกมา ดูว่าน้ำมันขึ้นเยอะจริงไหม เยอะจริงค่ะ เยอะจริงค่ะ นี่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แม่น้ำเจ้าพระยา หน้ากรมทหารสัมภวุฒิซ่อมยางนะคะตำบลตำบลท่าวาสุกีค่ะ วันนี้ Mae Tum มารายงานเกี่ยวกับสายน้ำนะคะ มวลน้ำจากทางเหนือมาจากเขื่อนเจ้าพระยานะคะ เยอะมาก เยอะมาก มาดูริมตลิ่งกันเลยนะว่า ริมตลิ่งจะ เป็นยังไง ใกล้ตลิ่งไหม ใกล้ไหมคะ ใกล้อยู่เนาะ ก็ประมาณ เมตร เมตรกว่าๆนะคะ ถึงสัน สันที่เลยที่ตุ้มยืนเนี่ย สัน เรียกสันอะไร สันเขื่อนแล้วกันเนาะ สันเขื่อนขอบถนนแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ ประมาณเมตร ไม่ตุ้มไม่ตุ้มให้ดูนะคะ เมตรกว่าๆจะท่วมไหม ไม่ ไม่น่าจะท่วมเหมือนปีห้าสี่นะคะ ไม่น่าจะท่วมขนาดนั้น ไม่น่าจะท่วมขนาดนั้น เพราะปีห้าสี่เขื่อน เขื่อนทางเหนือน้ำนู่นเขาแตกด้วยเนาะ มันก็เลยประดังประดังกันมา อืม ดูมวลน้ำกันนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตำบลประตูชัยค่ะ ตุ้มอยู่ตำบลประตูชัย ตัวบ้านตุ้มเนาะ ติดกับท่าวาสุกีเนี่ยค่ะ ตรงนู้นก็เป็นวัดกษัตตานะคะที่ตุ้มไปถ่ายคลิปช็อตเมื่อวันที่ยี่สิบสอง น้ำยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะโอ้โห กระไดที่ตุ้มไปนั่งถ่ายนะจมไปแล้วตอนนี้ นี่วัดกษัตตานะคะ ซูมมาใกล้ๆนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังทำ เขาเรียกอะไรนะทางทางเดินตรงนี้ยังไม่เสร็จแถบนู้นยังทำไม่เสร็จนะ น้ำขึ้นเยอะค่ะเยอะขึ้นเยอะมากๆ ฝั่ง ฝั่งนู้นวัดกั้นและกั้นแล้วนะคะกั้น เขาเรียกอะไรนะทำไวมาก ทำอย่างไวมากเลย ซูมๆเข้าไปใกล้ๆนะคะ โอ้ทำคันเห็นไหม ทำคัน ว้าวว้าวว้าว น่าจะ ปิ่มพอดีกับ พื้นของวัดฝั่งนู้นแล้วนะคะ ทำคันแล้วค่ะ อืม โอเควันนี้แม่ตุ้มก็ ขอจบรายงาน กระแสน้ำมวลน้ำจากทางเหนือ มวลน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาเพียงเท่านี้นะคะโอ้ไหลแรงมากๆจริงๆดูดูสังเกตจากผักตบนะคะ ผักตบที่ไหลมา โอ้ คนมาดูน้ำกันเยอะเลยค่ะมาแถบนู้นก็มาดูนะเพราะว่าข่าวออกว่าน้ำทางอีสานหรือหลายๆจังหวัดน้ำท่วมกันตอนนี้ก็ผู้คนก็มาแถบนู้นก็มี <laughs> แถบนู้นก็มีมาถ่ายน้ำกัน ไปดูน้ำกันค่ะ ดูผักตบนะคะความไหลแรง ซูมเข้าไปใกล้ๆดูนะคะไหลแรงของน้ำไหลแบบ ละมุนด้วยนะไม่ไหลธรรมดา หมุนติ้วติ้ว จบคลิป มวลน้ำเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะ